แฟนรายการครับคือทุกแฮชแท็กที่ เราเข้ามาดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ม็อบ18พฤศจิกาไม่ว่าจะเป็นแบนอมรินทร์ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กกูสั่งให้มึงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก what's happening in Thailand เนี่ย คือคลิปเนี่ย แต่ละคลิปเนี่ยมันไม่เหมือนกันหมดนะ มัน คนละธรรมชาติเลยอ่ะคนละแบบ เดี๋ยวดูคลิปนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปเสื้อเหลือง อีกชุดหนึ่งว่าทหารคอยปกป้องเสื้อเหลือง เท็จจริงประการใดไม่ทราบแต่คลิปเข้ามารายงาน ลองดูนะครับ นี่ฮะ แก๊งมินเนี่ยน ชลบุรี ตอนที่เรา ได้เห็นทหารคอยปกป้องเสื้อเหลืองผมจุกในอก ที่เจ้าหน้าที่เลือกปกป้องคนหาเรื่องพวกเรา ขนกันมาทั้งอาวุธไล่ตีไล่ฆ่าผู้ชุมนุม ผมสงสัยว่าไปขนคนเสื้อเหลืองชลบุรีต้องการอะไร ดูฮะ
บนสะพานครับดูแล
นี่ฮะ
พอดูแลที่ตึกนะครับดูแลที่ตึกนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ไม่เคยเห็นนะครับ
ทหารครับเมื่อกี้เขาได้เมื่อกี้ผมไปคุยกับทหารแล้วไปคุยมาแล้วเขาเข้ายัง
ดูก่อนนะฮะดูก่อนนะ
ชลบุรีสู้ไม่สู้ ชลบุรีมาเลย1 2 3ชลบุรี ชลบุรีเราอยู่แนวหน้าชลบุรี ชลบุรีสู้ไม่สู้ ยังไว้ชลบุรียังไว้ อย่าเฟี้ยงขวดข้างหลังอย่าเฟี้ยงครับผมข้างหลังอย่าเฟี้ยงอะไรไปข้างหน้านะครับผมพี่น้องชลบุรีเราอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ถอยครับชลบุรีเราไม่ ชลบุรีไม่ถอยนะครับพวกเราไม่ถอยครับพี่น้องถอยมา10 เมตรห้ามเข้ามาในเขตนะครับคณะราษฎรครับ โอเคครับพี่น้องยกมือ ยกมือ โอเคคณะราษฎรบนสะพานครับดูแลบนสะพานนะคณะราษฎรห้ามไม่เฟี้ยงอะไรมานะครับ ห้ามไปเฟี้ยงอะไรมาใส่พี่น้องผมนะครับ โอเคครับผม อ้าวปกป้องสถาบันขอเสียงเลย ขอเสียงเลย
โอ้โห คลิปนี้สุดยอดมากนะ คลิปนี้สุดยอดมากครับแฟนรายการคลิปนี้สุดยอดมาก คลิปนี้สุดยอดมากเดี๋ยว คลิปนี้ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ คลิปนี้ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์สมัย รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย ทหารเนี่ยออกมาปกป้อง ทหารเนี่ยออกมาปกป้อง พวกโพธิรักษ์อะตรงสะพานผ่านฟ้า อันนี้ผมชัดเจนเลย เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูคลิปนี้ครับ ตอนนั้นเนี่ย ตรงสะพานผ่านฟ้าเนี่ยใกล้ๆกับ ท่าเรือผ่านฟ้าแล้วก็จะมีอะไรอะ วัดสระเกศอะภูเขาทองอะนะครับภูเขาทองอะ ตรงนั้นน่ะม็อบของโพธิรักษ์สันติอโศกเขาจะตั้งอยู่ตรงนั้น ท่าน แล้ววันนั้นจะเป็นวันผมจะเดินผ่านตรงนั้นบ่อยๆเพราะว่าผมจะไปออกกำลังที่โรงแรมเซ็นทราผมจะมาขึ้นเรือ นะครับ ขึ้นเรือแล้วก็ นั่งเรือตรงคลองแสนแสบไป ปรากฏว่า เล่าให้ฟังก็ได้ ท่านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงอ่ะ พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงทุกวันเนี้ยที่เป็นโฆษก ตำรวจแห่งชาติเนี่ย ผมกับท่านเนี่ยรู้จักกันมาเป็น10 ปีละ แล้วผมก็ไปสอนหนังสือกับท่านเสมอ วันนั้นน่ะ ถ้าใครจำได้นะครับใครย้อนอดีตไปจำได้นะครับสมัยคุณเฉลิมเนี่ย เขาจะมีการเจรจาให้ถอยไปใช่ไหมฮะ ท่านยิ่งยศนี่แหละ เป็นคนเข้าไปเจรจาเอง เข้าไปเจรจาเอง ท่านน่ะตอนผมไปสอนที่วิไลตำรวจกับท่านน่ะ หลักสูตรผู้กำกับหรือว่าสารวัตรนี่แหละท่านได้เล่าให้ฟัง เรื่องของวิธีการเจรจาเข้าไป ท่านยิ่งยศ <coughs> คือท่านยิ่งยศนี่แกก็เป็นตำรวจจริงๆแล้วท่านเป็นตำรวจสายประชาธิปไตยนะ ปรากฏว่า ในวันที่ แกเข้าไปเจรจาเนี่ย คือท่านยิ่งยศนี่แกเป็นนักดนตรีนะ แกเป็นนักดนตรีนะครับ แล้วก็เป็นตำรวจไม่ใช่สายบู๊อ่ะเป็นสายบุญนะฮะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่า พอเข้าไปเจรจาวันนั้นเนี่ย เข้าไปเจรจาแล้วมีตำรวจไปมีระเบิดครับมีระเบิดยิงออกมา มีระเบิดยิงออกมาแล้วก็ที่ตำรวจเอาเท้าเตะนั่นแหละ พอระเบิดยิงออกมารู้แล้วครับว่ามีทหาร ปกป้องคุ้มครองม็อบกปปส.แน่นอน มีทหารปกป้องแน่นอนครับ ก็เลยแตกกระเจิงไปเลยแล้วตำรวจคนนั้นก็เตะที่เตะระเบิดนั้นออกไปนะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์หรือคลิปที่เราจะไปดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย สะท้อนให้เห็นเลยครับว่า ทุกครั้งของม็อบเสื้อเหลืองเนี่ยจะมีกองกำลังทหารเนี่ย ช่วยดูแลแล้วก็ปกป้องอยู่ ขอบคุณน้องที่ทำคลิปนะฮะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นคลิปที่เราไม่ได้เคยเห็นถ้าเราไม่ได้เข้ามาใน What's Happening เนี่ยเราจะไม่เห็นครับโปรดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับ ดูช้าๆนะครับดูช้าๆดูช้าๆแล้วค่อยอ่านเป็น คลิปนี้ฮะ ดูนะครับดูแลพี่หมึกด้วยนี่วิ่งแตกกระเจิงนะครับ ทหารปกป้องเสื้อเหลืองเต็มกำลังเมื่อกี้ผมเข้าไปคุยกับทหารแล้วเมื่อกี้ผมเข้าไปคุยกับทหารแล้วไปคุยมาแล้วเขาให้เข้าไป ไปคุยมาแล้วเขาให้เข้าไป ทหารคอยปกป้องเสื้อเหลืองเต็มกำลัง นี่ครับอันนี้พลปตยานเกาะนะครับจะอยู่เยื้องๆกันนี่โหนี่คลิปนี้คือคลิปใหม่นะ กลุ่มทหารต่อสู้อากาศยาน เปิดให้กลุ่มเสื้อเหลืองเข้าไปหลบด้านในได้ นี่ฮะลื้อออกนี่กำลังลื้อออก เปิดเข้าไปนะครับ
เอาฉันจะตัด
ชายฉกรรจ์สู้มันนี่ชายฉกรรจ์สู้มันมีเสียงยั่วยุมีเสียงยั่วยุ
ชลบุรีสู้ไม่สู้
ชลบุรีสู้ไม่สู้เสื้อเหลืองได้กำลังใจมีทหารคอยปกป้อง
ชลบุรีมาเลย1 2 3ชลบุรี ชลบุรีเราอยู่แนวหน้าชลบุรี ชลบุรีสู้ไม่สู้ ยังไว้ชลบุรียังไว้ อย่าเฟี้ยงขวดข้างหลังอย่าเฟี้ยงครับผมข้างหลังอย่าเฟี้ยงอะไรไปข้างหน้านะครับผมพี่น้องชลบุรีเราอยู่ข้างหน้านะครับ
พี่น้องชลบุรีอยู่ข้างหน้า นี่แยกเกียกกายอยู่ด้านนี้นะครับ
ไม่ถอยครับชลบุรีเราไม่
มีคนเดินเข้าไปบอกที่รถเครื่องเสียงว่า อย่าพูดคำว่าชลบุรี ให้พูดคำว่าพวกเรา วงเล็บไม่ทันแล้ว
ชลบุรีไม่ถอยนะครับพวกเราไม่ถอยครับพี่น้องถอยมา10 เมตรห้ามเข้ามาในเขตนะครับคณะราษฎรครับ โอเคครับพี่น้องยกมือ ยกมือ โอเคคณะราษฎรบนสะพานครับดูแลบนสะพานนะคณะราษฎรห้ามไม่เฟี้ยงอะไรมานะครับ ห้ามไปเฟี้ยงอะไรมาใส่พี่น้องผมนะครับ โอเคครับผม อ้าวปกป้องสถาบันขอเสียงเลย ขอเสียงเลย
เราคนไทยเหมือนกันอันนี้ได้เป็นฝั่งเสื้อเหลืองอันนี้ได้เป็นกลุ่มคณะราษฎรนะครับ อันนี้เป็นภาพน่ารักนะ จบแล้วครับจบแล้วอันนี้นะฮะ โอ้โหคลิปที่สอง คลิปที่สองแล้วคลิปที่หนึ่งอยู่ไหนอะ คลิปที่หนึ่งเดี๋ยวนะครับ คลิปที่หนึ่งนะแฟนรายการครับอันนี้คลิปที่สองใช่ไหม โอ้นี่ คลิปนี้นะครับนี่คลิปหนึ่ง แก๊งมินเนี่ยนชลบุรีขี้ข้านักการเมืองฝ่ายรัฐบาล แสดงพฤติกรรมถอยสถุน มีอาวุธครบมือมีเจ้าหน้าที่คอยหนุนมีทหารคอยคุ้มกันให้อีก มีหน้าถึงไม่เกรงกลัวความผิด ไล่ตีผู้ฆ่าไล่ตี ไล่ฆ่าผู้ชุมนุม คอยดูหลักฐานชัดขนาดนี้จะจับไหมเอาค่อยๆดูครับดูไปก่อนหนึ่งครั้ง ดูไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียด
ชายฉกรรจ์ขึ้นมาชายฉกรรจ์ขึ้นมาเดี๋ยววิ่งขึ้นสะพานลอยเลย เดินชายฉกรรจ์ออกมาชายฉกรรจ์เสื้อเหลืองมาด้านหน้า
ใครพร้อมก็ออกมาเลย มันไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดน่ะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปบอกพวกเราเด็กมาเอาผู้ชายมา เนี่ยไปอยู่ตรงนู้นหมดเลยงั้นมันไม่ตกอ่ะ
สบายนะครับตามสบายผมกันให้อยู่
หยุดตรงนี้นะครับเมื่อกลุ่มเสื้อเหลืองทราบว่าตำรวจใช้แก๊สน้ำตา กับผู้ชุมนุมจึงปาขวดบรรจุน้ำเปล่า ในการทำความสะอาดตาใจดีจริงๆ มีการส่งขวดน้ำไปอย่างต่อเนื่องเป็นความห่วงใยใจดีอีกแล้ว
ยังไว้อย่าถอยชลบุรีอย่าถอย ขอเสียงชลบุรีหน่อยครับ
ชลบุรี
ซอยเก้าอยู่ไหนซอยเก้าชลบุรีอยู่ไหนชลบุรี อย่าถอยอย่าถอย สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ให้มันรู้เราลูกหลานมังกรน้ำเค็ม ชลบุรีอยู่ไหนยังไว้ยังไว้ ชลบุรีอย่าถอยครับชลบุรี พอดูแลที่ตึกนะครับดูแลที่ตึกนะครับ
นี่ครับโอ้โหของจริงครับ เป็นไงครับแฟนรายการโอ้โห นี่เข้ามาดูในแฮชแท็กนี่ ทำให้เราเห็นอะไรดีๆเยอะเลยนะครับ โอ้โห What's happening in Thailand ยิ่งดูยิ่งลึกยิ่ง เข้าไปสรุปมีม็อบจัดตั้งจริงๆครับ มีม็อบจัดตั้งจากชลบุรีมาฟันธงตรงเปรี้ยง ชัดเจน นะฮะอันนี้ชัดเจนเรามาดูอีกนิดนึงนะครับมีคลิปหนึ่งครับไปรายการจากคุณวิวัฒน์นะครับ จากคุณวิวัฒน์007ผมไม่รู้ว่าเขาไปคลิปได้ไงเขาอาจจะใส่เสื้อเหลืองหรืออะไรเนาะ ผมกำลังทำสื่อต่อต้านรัฐบาลช่วยติดตามช่องผมด้วยครับ ใส่เสื้อเหลือง แล้วมันพิเศษกว่าชาวบ้านหรือ อ่ะดูครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ คุณวิวัฒน์ช่องคุณวิวัฒน์นะครับ ฝากติดตามช่องนี่ฮะ อ้าว โอ้ ยิ่งดูยิ่งเยอะนะเมื่อกี้เข้าไปคุยกับทหารแล้ว
ไปชายฉกรรจ์ขึ้นมาชายฉกรรจ์ขึ้นมาเดี๋ยววิ่งขึ้นสะพานลอยเลย เด็กชายฉกรรจ์ออกมาชายฉกรรจ์เสื้อเหลืองมาด้านหน้า
ให้พร้อมตัวออกมาเลย
ครับ ดูเข้าไปต่อนิดนึงนะครับ ระดมทุน เดี๋ยว โอเค อ่ะแฟนรายการครับก็ต้องขอบคุณ คุณวิวัฒน์นะครับคุณวิวัฒน์ โอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคลิปนี้ ถึง ต้องมีสื่อเอาไปเปิดบ้างนะ